ครับผมเซียนขาครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ผมลืมครับเมื่อวานว่าสิโทรหาเซียนขา ค่ายากหลาย
อ๋อ ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังมื้อนี้ก็ยังทันอยู่ครับ
ยังทันอยู่เนาะเก่ากำลังจะ9 โมงแล้ว8 โมงนี่กับ8 โมงครึ่งแล้วตอนนี้กินข้าวง่ายไปครับนี่
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วติ
ครับกำลังเผาขยงขยะอยู่ครับ
ครับ
เมื่อคืนนี่หลานเขามาเยี่ยม ว่าป่วยเขาก็มาเยี่ยม เป็น หลายคนพุ่นละ ที่หาขั้นรถพุ่นละ
ครับ
ฉลองกันอยู่เมื่อคืนนี่เขาฉลองกันอยู่ เขากลับแล้วล่ะ
อืม
ข่อยเลยเป็นคนเมียนขยงขยะ
บุ้ยขาเก็บๆนะ
ครับก็ นั่นเอาขวดพลาสติกน้ำยังที่นะ
อ๋อครับ
เนี่ยไปกองไว้ข่อยก็โลกไปสม
ครับ
ไฟสมหยังทำความสะอาดนิดหน่อยก็ไปได้ที่ใกล้นี่ละบ้านนี่ละไม่ได้เฮ็ดไกลดอก
ครับ ครับ แต่ว่าอาการก็ ดีขึ้นต่อเนื่องอยู่เนาะครับเนาะ
ครับดีขึ้นครับ
เอาอัน
กินยากินหยังก็โอเค
ได้ใส่อันนั่นบ่ครับนี่อัน ไม้ค้ำขี้ตะแล่ไหม
ใช่ครับครั้งเดียวครับ
ข้างหนึง
ครับ
โอ้แต่ว่าก็เดินเหินไปไสมาไสได้ตามปกตินอกจากก็สิมีตัวนี้ซอยพยุงแม่นบ่ครับ
ครับผมแม่น
โอ้ไข้อยู่ดอกสันใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะใกล้สิหายเป็นปกติแล้ว <laughs> แต่ว่าครับ ผมเห็นเลขที่เซียนขาส่ง มาให้ผมที่ว่าเด็กน้อยมาฮ้องบอกหั่นแหม
ครับ
เปิดเบิ่งแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเวลาว่างสิโทรหาเซียนขาว่าซั่นบัดนี้ก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเทิงยากเวียกเทิงอัน นี่ลืมไปเลยแหม
พอดีจะได้สรุปให้เพิ่นฟังเลยตอนมื้อนี้ก็ได้
ท่านก่อนหวยออก
มันมาครับมันมาบอกสองคืนเด้ครับแต่มื้อเจ้ามาสัมภาษณ์ได้ข่อยบ่ปากซื่อๆหลังจากเจ้ามาสัมภาษณ์แล้ว ผมยังบ่ปากซื่อๆเด้
เอ้า
เพราะว่ามันได้สัญญาเขาไว้นะ
ครับ
เขาว่า วันที่30จะค่อยบอกเด้อตัวนี้มันมาบอกฮอดสองคืนนะมันว่า เลขออกแล้วพ่อใหญ่เลขบนเอ้าผมได้ถามว่าเอ้าเลขอันที่ให้ไว้หั่นเด้คือเป็นจังซั่นคือสิมาบอกดูแท้
ครับ
มันบ่แม่นมันบ่ออกตัวนั้นแหมเพิ่นว่า
เอ้า
ข่อยไปเบิ่งมาแล้วนี่มันออกตัวนี้แหมเพิ่นว่า
ครับ
ออกตัวใดล่ะซั่นดอก มันออก614บนข้างล่าง28สิซื้อบ่ซื้อก็ซ้ำเด้อเพิ่นว่า ข่อยเลยมาคิดเบิ่ง ที่ผมเว้ากันก่อนหน้านี้ว่าเลขปู่ ที่ว่ามันหายไปตัวหนึ่งมีเขาเอา4มาใส่
อ๋อ
ที่ผมว่าคันบ่มีเก้ากับบ่มีคือเอาศูนย์ใส่เดียว4 9ใส่หน้าผมฟันกับศูนย์นะ
ครับ
บัดนี้เขามาสรุปแล้วเขา4มาใส่ให้
ครับ
อันเด็กน้อยเห็นผู้หญิงหั่นล่ะเขาแต่งขาวห่มขาวมาเด้เขาสิไปจำศีลเลยเด้บัดนี้เขาบอกเอาให้เที่ยวไทยได้บ่ได้พ้อกันอีกเด้เขาบอก
อ๋อไปจำศีลนำปู่
3 เดือนพุ่นนะ แม่นครับเขาห่มขาวมา เขาบอกเป็น มันเป็นหมอไปเลยคนไม่โชคใครบอกไป
ครับ
เพราะข่อยส่งไลน์ให้ FC ปั๊บเมียข่อยจอบปั๊บเห็นปุ๊บจิ้วเลยนะ
อืม
ข่อยไม่ได้บอกเมียข่อยก่อนเป็นพิเศษดิ
ครับ
เพราะข่อยบอกมือวัดปุ๊บถ่ายรูปปุ๊บไปเลย หนักเลยมั้งไปจัดหลายแล้วมั้งข่อยว่า
ครับอุ้ยแต่ว่าเลข 28คือซื้อยากแท้ครับ
จอบ จังว่ามันเป็นเลขเอียง FC ก็โทรมาว่าเป็นวันเกิดของในหลวงเขาว่าซั่น
แมนครับแมนเลย
บัดนี้ข่อยก็เลยว่า จักแล้วเด้อเขาก็บอกข่อยยังสั่นเนาะ
ครับ
หรือว่าเพิ่นสิบังก็บ่แน่เด้คนมีโชคอย่าลืมของเก่าที่เราให้ไว้ ตองวดนะ47กับ อัน
สี่
71นะครับโอ้ 4 49 49กับ71อย่าลืมให้ที่เขาเอาตัวนี้มาบังเฮานะ
สี่สี่สี่ แมนครับ ครับ
ข่อยความหมายของข่อยเป็นสั้น
ครับ
ข่อยคิดว่ากับเลขข่อยที่ให้ไว้น่ะติดศูนย์นั่นแหละเบิ่งได้ที่ข่อยฟันนั่น
ครับ ครับ
จังนั่นแหละแต่ว่ามันมาห้องนี่เนาะ มันห้องเป็นหมันเป็นหมอนี่มัน ที่มันมาหาผมครั้งแรก
ครับ
เพิ่นเอากระดาษมาให้ผมเบิ่งที่ว่าเพิ่นไปรับส่วนบุญเนาะแม่นบ่ล่ะ
แมนแมน
แต่ว่าบ่ได้เว้าบ่ได้ปากเด้เอาให้เบิ่งแล้วก็แล้วบ่ได้บอกว่าเน้นตัวนี้ตัวนี้ดิ
เอากระดาษมาให้ครับ
แต่ ครับมาให้เบิ่งนั่นมันเป็น6ตัว 169แล้วก็49-71
ครับ ครับ
บัดนี้มาบอกว่าเลขออกแล้วตัวนี้มันมี614นี่แสดงว่าเลขเก่าเราหายไปเด้แม่นบ่
แมนครับ 1 กับ6
ผมก็เลยว่า228นี่อาจสิเขาสิมาบังก็ได้
อืม
อย่าไปนั่นหลายเพราะว่ามันเป็นเลขในหลวงอ่านไว้
ครับ
เขาก็ซื้อบ่ได้แต่ว่าข่อยให้เป็นเน้นที่49เลขผู้49นี่เป็น46ก็ได้ข่อยเน้น2ตัวที่แรกๆพุ่นล่ะพอมันหัวยุ่มๆอยู่ไหม
อ๋อ
มันบอกแล้วว่าเลขออก28มันหัวไหม
ครับ
มันหัวยุ่มๆไหมซื้อบ่ซื้อซ้ำเลยข่อยเลยบ่มั่นใจมันไหม
<laughs> อันคือจังที่เล่นที่จริงจังสิบ่ครับ
คือจังเฮาเว้ากันจังซี่แหละในฝันนั่นนะมันเป็นความฝันเนาะคือจังเฮาเว้ากันงวดก่อนที่มันบอกข่อย62นั่นเลข3ตัวน่ะข่อยบ่ได้ฟังมันบอกแต่ว่างวดเนี่ยข่อยฟังทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว
ครับ อืม
แต่มันบอกเลข2ตัวนี่มันหัวเลยหัวล้อข่อย สิซื้อบ่ซื้อก็ซ้ำเด้อ แต่ว่าเลข3ตัวนี่มันบอก บ่หัว แต่บัดมันเว้าเลข2ตัวแล้วมันค่อยหัวแหม
ครับ
ข่อยก็เลยบ่ค่อยคักใจดอกอัน28ข่อยสิไปคักใจ46กับ71พุ่นละหลาย
46มันบ่ครับ
ครับผมมักตัวที่เราหายไว้ก่อนไหมผมกลับหัวลงซื้อไหม 46 49ไหมผมกลับหัวเลย
ครับ กลับหัวเป็น46
ครับ
อืม
ผมมักตัวนั้นหลายกอเด้เลข
กระดาษเปิดออกมาแดงจึงครึ่ง
แล้ว ครับตัวนั้นน่ะมันแดงเลยแต่ตัวนี้มันมาเว้าเลยมันบอกเลยตัวนี้ไอ้ที่ว่า 614
ครับ อัน ในส่วน614กับ28นี่เว้าบอกเอา
บอกคือแต่มันบอกช่วงว่าเลขออก62เด้อสินะ
ครับ
ผมเลยถามว่าเอ้า อัน มันว่าเลขออก614เด้อพะเยงวันนี้เลขล่าง28ก็เลยว่าเอ้า คือให้ รู้เถอะ คือจังว่างวดนั้นคือให้169แล้วสิมา จัง641จังไดมันบอกว่ามันไปเบิ่งมาแล้วมันบ่ได้ออกโตนั่นมันออกโตนี่มันว่าจังซี่
ครับ
ว่าความหมายของมันน่ะนะ บัดนี้28นี่ก็ข่อยสิบ่มั่นใจมันบอกว่า28ล่างเด้อมันออกแล้วมันหัว ข่อยก็เลยว่าหัวมันคือหัวจังซี่ป่ะมันยิ้มแล้วมันก็หันหลังย่างไปนะ
<laughs>
ข่อยเลยบ่มั่นใจว่า28ข่อยบ่มั่นใจอีหลีเด้เลข28
เอา
ข่อยมั่นใจ446กับ49ว่ะ คันมีศูนย์กับเจ้า
เจ้าขามั่นใจ
ให้สังเกตเลขที่ว่าข่อยฝันเกี่ยวกับล้อรถข่อยได้คันติดศูนย์นั่นไล่รถโตนั่นล่ะเลข
ครับ ครับ
คนไม่โชคจำได้บ่
จำได้ครับ
นั่นล่ะ เลขธูปนั่นน่ะคนไม่โชคเห็นบ่ผมส่งให้
โอ้เลขธูป จำบ่ได้แล้วไหมครับเชียงขาตัวใดฮึ
ครับเลขธูปของปู่ 702
เลขธูป702
ครับ
เขียนลงไหนเนาะบาท
เลขธูปงวดเมื่อนึงของเราก็เกือบเข้าได้ครับ532เลยที่ผมบอกว่ามันน่าเป็น2เป็น0 งวดนี้ได้702เลยครับเลขเราเลขธูป
ครับ
บ่เกี่ยวกับเลขได้หน่อยบอกเด้
ครับ
อผู้ใดมักก็จัดไปเลยตัวนี้
อันนี้คือ
เพราะว่ามันสิได้ซื้อได้มันสิบ่อั้น
ครับเชียงขาจุด
เพราะว่า
อธิษฐานขอปูแล้วก็จุดเนาะ
แม่นครับได้702เลยครับ
702
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้เขียน
แต่ ว่าเลข3ตัวนี่ ผมว่ามันสิออกความมันอีหลีเด้คนมีโชค614นี่
เลข3ตัวน่ะติ
ครับแต่ว่า28เนี่ยผมบ่มั่นใจว่าแต่ว่าผมมัก614คือมันบอกนี่แหละผมว่า
ครับ
จังได๋ก็ออกของมันอยู่ดอกมันเว้าคักโพดแหม แต่ว่า28มันเว้าแบบทั้งหัวทั้งบ่มั่นใจจังซี่นะ
ครับผม
มันบอกผมว่า614นี่บอกแล้วเด้อซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
คันบ่เสียก็อย่าซื้อมันว่าจังซี่แต่ว่า 28นี่มันบอกแล้วมันหัวมันยิ้ม
ครับ ครับ
ข่อยก็เลยบ่มั่นใจปานใด28
อืม
มื้อออกมื้อนี้บ่แม่นติเลขก็เลย
แม่นครับออกมื้อนี้ล่ะ
โอ้ย ขอให้ FC ถือกันเด้อวันนี้ก็ได้บ่หลายตัวดอก
ครับ
ฟังเอาผู้ใดมักอันใดก็เอาไป แต่ว่าเลขข่อยนี่ข่อยบอกได้เลยล่ะว่าแตกอยู่ในของข่อยนี่ล่ะมื้อนี้
ครับ
เบิ่งไว้ดีๆเด้อคนมีโชค
<laughs>
เป็นงวดสุดท้ายแล้วเด้เนี่ย
ครับ
อาจเขาสิมาบังเฮามาล็อกมาแลกแต่ว่ามันอยู่ในนั้นล่ะเลขอะข่อยสิบอกซะนี่ล่ะ คนลูกน้องข่อยเป็นฝูงเลย
<laughs> เฮาเซ็งเฮาเซ็ง
มันเฮามันโกนมันนี่มันโกน
ครับ
ฉลองกันขยายปอดมัน
เอาเดี๋ยวจังใดก็สรุปว่าจังสี่เนาะครับเซียนขาเนาะเลข3ตัวเนี่ยเซียนขาคิดว่าน่าจะเป็น614
ครับแม่นแม่น
ส่วน2ตัวนี่บ่46กับ49มักตัวนั้นหลายกว่า
แม่นแม่นครับ
นะครับส่วน 28 น่าจะเป็นมาบัง
ผม ฟันธงไปตัวนั้นหลายก็
ครับ
ผมฟันธงไป49พุ่นละ28นี่ผมบ่ค่อยมั่นใจ
ครับ
แล้วมันก็สิหาซื้อยากพร้อมให้ FC ไปซื้อเอาซุ้มที่เพิ่นให้ก้อนๆนั่นแหละครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่า3ตัวนี่ให้มาเล่นตัวนี้บัด
ครับ
614นี่มันก็เอาแค่9ออกเอา4มาใส่ซื่อๆดอกคนมีโชค
แม่นครับ
ผมว่านะ ซื้ออะไรอยู่ดอกตัวนี้มันบ่อั้น ลอตเตอรี่ก็คือสิมีขายดอกมันบ่ได้ดัง
แต่ว่า
ผมว่า
มือนี้ก็สิหายากแน่แล้วล่ะครับมือนี้
ครับแต่ว่า ผมย้ำให้คนมีโชค ว่าฟังดีๆเด้อ
ครับ
เลขออกอยู่ในนี่เด้อ
ครับ
ชุดที่เจ้าเอากับข่อยไปนี่แหละ ข่อยรับประกันว่าข่อยมีความมั่นใจคือจังหวัดที่แล้วมาว่า บอก ได้ซื้อเทียนแน่นอนคือคำข่อยเว้านี่แหละจักที่โตใดเท่านั้นอยู่ในนี่แหละ
ครับ
เลขวันนี้เกินนี่
ครับ
ก็มีซ้ำนี่ตัว
ครับผม เอา
ข่อยก็
ครับผม
ปรารถนาให้ FC ถูกกันได้เงินทำบุญเข้าพรรษาเด้อให้เป็นอานิสงส์แก่ FC ที่ได้ฟังตัวเลขของผมแล้วก็ให้ไปซื้อลองเบิ่ง
สาธุครับผมสาธุ ครับ
แต่อย่าโดดสักเด้อฮะเดี๋ยวมัน ปิ่นเผามามันก็สิยากกันก็เหยาะๆเบิ่ง
เอาพอฟังเนาะครับเนาะ
เลข 3 ตัวนี่เด้อครับเด้อ
เอา
เอาพอฟังเอาพอฟัง
พอฟังพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดได้กินได้ทาน
พอได้กันแมนพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ
ครับ
โอเคนะครับเนาะ
ครับผมเซียนขาครับสสิรบกวนครับเซียนขาซ้ำนี่ครับผม
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
เดี๋ยวบัดนี้ก็เดี๋ยวแอดขอวงแป๊บหนึ่งครับผม ขอวงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งชัดๆครับ ตัวเลข3ตัว นะครับแล้วก็ เลข2ตัว นะครับ เดี๋ยว เลขทูป702
เดี๋ยวจะเฝ้าว่างสนะคนเศร้าทายคลิปแล้ว
อันนี้ครับเนาะอันนี้ก็เป็น ชุด กล่อง2ตัวมันอย่างอันนั้นจังน้อย ครับ อ่ะครับนี่ก็ ตัวเลข169 49แล้วก็71ปูเขียนใส่กระดาษแล้วก็ให้เด็กน้อยเอามาให้ตั้งแต่ตองหวดครับ นะครับแล้วจากนั้นเซียนขาเพิ่นฝัน ว่ามีผู้หญิงมาขโมยล้อรถเพิ่นว่าศูนย์นี่มาเพิ่นว่านะครับคิดว่านะครับเป็นเลขตีจากความฝันเพิ่นตี840แล้วก็2ตัวเพิ่นว่าถ้าเลข0มาสิมี04 06 07 08แค่นี้นะครับถ้าศูนย์มาครับ บาดนี้ล่าสุดครับเด็กน้อย นะครับเด็กน้อยมาบอกว่าเลขออกแล้วนี่นะครับก็คือ614กับ28เซียนขาเน้น จะว่าเน้นกับบ่ได้เนาะว่ามักนะครับแล้วก็คิดว่า เลข3ตัวนี่น่าจะเป็น614ตัวนี้ล่ะน่าซีแมนแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ในส่วนของ2ตัว มัก49หลายกว่าครับแล้วก็อย่าลืมว่า49ก็เป็น46ได้คือกันครับ นะครับ แอด มือผ้าไปอีกแล้วครับตอนแรกว่าจะเขียน49แล้ววงเล็บ46วงเล็บแล้วก็ยังมาเขียน49คือเก่านะครับก็เลยได้เขียนเครื่องหมายเท่ากับ46ขึ้นมาเพิ่มครับ เอาโอเคครับผมนี่ก็สรุปตัวเลขของเซียนขาครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านเด้อครับเด้อเซียนขาเพิ่นให้เป็นแนวทางครับผม นะครับลอง เบิ่งครับงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายก่อนเข้าพรรษาหลังจากนี้ครับออกพรรษา ค่อยว่ากันสำหรับแนวทางของเซียนขาครับผม นะครับมื้อนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ สุขๆมันๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อครับสวัสดีครับผม